เย้
เย้
เย้เย้เย้
อ่าปีใหม่ทั้งทีเนี่ยก็ต้องนึกถึงของขวัญกันใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ปีใหม่ทั้งทีก็ต้องมีของขวัญให้กับคนสำคัญแน่นอนเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเราก็จะมีของขวัญที่เขานิยมให้กันเนี่ยเป็นอะไรบ้างแอบอยากรู้กันนะสิ
อะไรอะไร
อย่างแรกเลย ของทำเองกับมือ
จริงจริงจริง
ไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่าที่สุดไปกว่าของทำเองกับมือ
เหมือนให้ด้วยใจนะ
ยิ่งมอบให้คนสำคัญนะ ประทับใจ
ถึงแม้มันจะเน่าก็เถอะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมอ่ะสวยสวยก็สวยสวยก็ได้สวย
ไม่
ไม่เหมือนใครไง
ก็ได้โอเค
ตั้งใจก็พอแล้วไงตั้งใจ
อ๋อโอเคโอเคแค่ความตั้งใจก็พอนะ
ถูกและอย่างต่อมานะคะ นั่นก็คือเครื่องประดับนั่นเองค่ะ เพราะอย่างว่าเนาะความสวยความงาม
อืม
มันก็เป็น
ผู้หญิงอย่างเรานะ
มันคู่กันกับผู้หญิงอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องซื้อของแพง
อืม
ใช่
บางทีแบบว่าเล็ก
ไม่ต้องเพชรสิบกะรัตก็ได้ใช่ไหม
จะแบบเพชรปลอมไม่ใช่
จตุจักรค่ะจตุจักร
บางทีแบบนิดนึงเขาก็ดูด้วยความจริงใจเราอะไรอย่างนี้ถูก
โอเคโอเคให้ด้วยใจ แต่ว่าพูดถึงเรื่องของขวัญราคาที่แบบไม่แพงนี่ค่ะให้ด้วยใจนี่ก็สามารถทำให้เราแบบว่ารู้ใจกันซึ่งกันและกันแบบรักกันอย่างนี้นะ
เตือนเตือนเตือนพอพอพอ
พอแล้วพอแล้วกลับมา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 อ๋อเหรอเยอะเยอะเยอะไปเหรอ
เยอะเยอะ
จะบอกว่าอีกอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้กำลัง in trend สุดเลยก็คือการซื้อสปาขัดพงขัดผิวกันอ่ะมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะตอนนี้ที่แบบจะเสริมสวยผู้ชายก็เสริมหล่อได้
อ๋อ
จริงนะเดี๋ยวนี้ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะ
อืม เราห้ามหยุดเราห้ามหยุดสวยนะตอนเนี้ย
ไม่แต่ว่าการที่ผู้ชายดูแลตัวเองมากขึ้นใช่ผู้ชายแท้หรือเปล่า
มันก็ต้องมีบ้างก็ต้องมีบ้างแบบผู้หญิงอาจจะแบบซื้อให้คุณแฟนเอ้ยขัดพงขัดผิวหน่อย
มี limit โอเคโอเคโอเคให้
อ๋
ไหมตัวเองอะไรอย่างงี้
ขัดให้เอ้
อ
เฮ้ย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าฟินมากเลย
นี่ขนาดโสดนะ
ใครพูดเมื่อกี้ใครพูดจูนพูดเมื่อกี้จูนพูด
เอาเหรอเอาเหรอเชื่อเชื่อเชื่อ
ตลอดเลย
แล้วก็มีอีกอย่าง
เห็นเห็นกันอยู่
ให้ดอกไม้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นมีความเป็นโรแมนติกแล้วก็คลาสสิกมาก
หน้าตี้มากอ่ะนะตี้บอกว่าดอกไม้ที่เด็ดข้างทางด้วยใช่ไหมตี้
คลาสสิกเนาะแต่แบบ
ไม่ก็เดินไปแล้วก็เจอพอดีก็หยิบมาแล้วก็ให้
อ๋อ
อย่าจินตนาการไปว่าจะไปซื้อไม่มี
ไม่ไม่ห้ามบอกใครพอโอเคเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้ตามเดี๋ยวทำไปใช้
ไม่มีใครรู้รู้กันแค่นี้อ่าได้
ก็แล้วแต่นะจะซื้อเป็นช่อดอกไม้ใหญ่หรือเล็กๆก็ได้ดอกเดียวก็ได้แต่ให้ด้วยใจก็โอเคแหละเนาะ
โอเค
หรือว่านะคะจะเป็นตั๋วเครื่องบินโปรแกรมทัวร์เป็นไง
รักเลย ปะ
ขอใบหนึ่งขอใบหนึ่ง
โรแมนติกสุดๆ
ล่องเกาะ
คิดดูนะแบบเออเราวางแผนทัวร์ไว้แบบไปกันสองคนเอ
เซอร์ไพรส์อย่างงี้
อ
และสุดท้ายนะคะก็คือการให้เสื้อผ้าเป็นของขวัญ
ชอบนะ
อืมอย่ามองว่ามันเป็นแค่แบบอ้าวก็ให้เสื้อผ้าธรรมดามันไม่ใช่นะมันเป็นการบ่งบอกว่าคุณเนี่ย
ใส่
ใส่ใจเธอและเอาคนนั้นมากแค่ไหน
จริงจริงชอบแบบเวลาซื้อเสื้อผ้าให้ชอบทั้งห้างเลยก็ยิ่งดีไปเดินอ่ะตัวเองอยากได้อะไรซื้อเลยเดี๋ยวเขามีเงินให้เดี๋ยวอะไรอะไร
เตือนเตือนเตือน
ตื่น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 เขาไม่ได้ซื้อให้เธอเขาพูดถึงลอยๆแต่ว่าอยากจะบอกว่าห้ามซื้อรองเท้านะถ้าเป็นคู่รัก
หน้าอินไปแล้ว อ๋อ อ๋อ
มีคนเล่าว่าถ้าซื้อรองเท้าให้คู่รักเนี่ยให้แฟนเนี่ยจะทำให้เลิกกันไป
อ๋อ
ไม่เหมือนการเดินจากไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อคนเนาะ
สังเกตหน้าบางคนนะคะจะหน้าเศร้าๆนิดนึงเนาะ
<laughs>
ไม่ต้องร้องน้องจูนไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะเจ๊เข้าใจ แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนเป็นนะในการซื้อรองเท้าอ่ะ
อืม
และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดที่แบบว่าเป็นการรวบรวมของขวัญที่นิยมให้กันในวันปีใหม่นั่นเองค่ะ
และในเทศกาลปีใหม่ทั้งทีนะคะ เราก็มีกิจกรรมมาให้สาวๆแคนดี้ได้ร่วมเล่นกัน เชื่อเลยว่ากิจกรรมนี้นะ ทุกคนคงเคยเล่นมาแล้ว ตั้งแต่อนุบาลประถมยันมหาลัยยันแก่ชราก็สามารถเล่นได้
ดูจากของแล้วก็ไม่ต้องทายแล้ว
นั่นคือการจับฉลากนั่นเองค่ะ นี่เลย
ซึ่ง กติกาของเรานะคะก็คือของที่เราเตรียมมาเนี่ยห้ามเกินหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า หนึ่งร้อย บาทของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เออ
งั้นเรามาจับกันเลยดีกว่า
ลุ้นแล้ว
เย้เริ่มเลย
เย้ เอาเลย
ที่จับเราเก๋มากบอกเลย
หลับตาด้วย
เอางี้เอางี้
เป็นโหมดพิเศษ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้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 พี่มินจับก่อนดีกว่า
หลับ
ตาม
โอเค โอเค
ไม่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 เราเสียสละเราเสียสละไม่เอาเราเสียสละ
ตามอายุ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 
อ๋อลุ้นลุ้น
ให้อ่ะอ่ะอ่ะให้ก่อนเลยให้ก่อนเลยเชิญค่ะ
โอเค กลางเลยปะ
อ่าห้ามดูห้ามดู
ยังยังเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน
เชิญค่ะ
ได้
ตื่นเต้น นี่ถ้าเกิดใครจับได้ของตัวเองนะ
โอ้ทำไงอ่ะ
ไม่มีนะต้องแลกกันนะ
นี่เลยสรุปไม่ต้องจับของตัวเอง
สุดท้ายแฟนหล่อ
เจ๊แลกกัน
ไม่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 
มีไม่มี
เปิดแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้เปิดเลยเปิดเลย
เอายัง
นะ
แต่เด้เด้เด้
ว้ายว้ายหล่นหล่น
มีสองใบ
ไม่มีสองใบ
ประเด็น
เจ๊
นี่ได้พี่ตีตี้
แกอยากได้ของฉันก็ไม่บอกจูน
เอ้า
นี่เราก็สลับกันนี่สลับคู่กัน
อะไรเนี่ย
มาเลยแลกของขวัญกันเลยเรื่องคู่แรกอะคือฉันได้จากกิฟต์ใช่ไหมอ๋อขอบคุณค่ะ
อ่า
เย้
เอ๊
ต่อมาอะไรต่อแล้วไอ้อ่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
อายจังเลย
จูนสิต้องอาย
เอาเหรอโอเคโอเค
อ่ะแล้วก็จูน
อ่ะต่อไปจูนจูนจูนให้ใคร
อ่ะ ให้นะคะ
ของโฟนให้โฟน
ของจูอ๋อ
ให้โฟน
อ่ะ
จูนให้
ไม่จูนให้
เอาจูน
แล้ว
เออถูก
เอา
โฟน
โฟน
แล้ว
มุนมุนมุน
แล้วก็ใครใครได้โฟน
ไม่ได้จับนาน
อ่
อ่า
ค่ะ
า
ต่อไปติตี้แลกกันยังเอ่ย
นี่เราได้กันเลยขอบคุณค่ะ
อ่ะแลกกันเลย เราจะมาประจานกันนะคะ ตอนนี้
กันเลย
ถึงเวลาที่เราต้องประจานกันว่าใครซื้ออะไรบ้าง
นั่น
แกะกันเลยดีกว่า
อ่า
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้ของขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่ารู้สึกไงกันบ้างอ่ะเริ่มฝั่งนู้นก่อนเลย
อันนี้รู้สึกหิวค่ะแล้วก็ไม่อยากจะ
อย่าลืมแบ่งเราด้วยนะ
ไม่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 ห้ามมอง
น่าอร่อยอ่ะ น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ปีใหม่ต้องแบ่งกัน
อะไรอ่ะต้องแบ่งเพื่อนด้วย
ไม่ต้องทำหน้าอ้อนไม่ไม่
ของใครของมัน
งงเหมือนกัน
ไม่ไม่รักกันเลยอ่ะ
เราไม่ต้อง
งกหมด
นี่ของตี้ได้จากพี่แก้ม พี่มาร์คหน้า
นี่มาร์กหน้าเลย
ใช้ดีนะ
เคย
เฮ้ย
เออนี
ใช้เคยใช้
จะได้งามขึ้น
่ของเขาแปลกแหวก
คืออยากได้อะไรซื้อเลย
ใช่ก็คือ
เออ
ก็ดีเหมือนกันเนาะคือแบบ
เออเออ
ให้มาแบบเนี้ยแล้วก็
แต่มีนะมีคนให้อย่างนี้นะ
พี่จูนพี่จูน
ใช่ก็โอเค
ใช่เพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าเราซื้ออย่างเงี้ยแล้วไม่
ซื้อไม่ถูกใจใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ว่า
ถูกใจอ่ะ
เออ
เขาแบบชอบแบบไหนอะไรอย่างงี้ใช่
เออ
พี่จู
ปะ
แต่ว่า
นบอกว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องไปไปซื้อด้วยกัน
เออ
ไปซื้อขนมมาให้จูนใช่ไหมจูน
ถูกอ่า
ไม่
แต่ถ้าทุกคนใส่เงินร้อยหนึ่งก็ไม่สนุกนะ
มาแบ่งเรากินด้วย
ถ้าทุกคนใส่เหมือนกันหมดก็
เอ
อ้าว
ไม่เก๋
อาจ
อ
ไม่ได้ไม่ได้
จะแบบว่าแค่แบบว่าเราไม่บอก
คนเดียวไง
อ่า
ใครไงอ่า
เออ
พี่มิ้นล่ะพี่มิ้นน่ะเอ้ย
นานๆทีอะไรเงี้ย
นี่นี่นี่ก่อนเลยเฮ้ยมันน่ารักว่ะเลยชอบ นี้มากเลยนะ
อะไรแม่พูดเลย
ของตัวเองไม่ได้ค่ะ
ของตัวเองอะของตัวเองของตัวเองก่อน
โอ้ยจะบอกว่าชอบ
ดีมาก ถ้าแกไม่ชอบฉันจะดึงจากหัวแกเลย
อย่านะ
แต่ของฉันน่ารักกว่า
แลกกันเจ๊อะ
ไม่
น่ารักเหมือนคนให้อ่ะ
อุ้ยน่ารัก
ใครให้อ่ะใคร
โอ้
น่ารักเหมือนคนใส่ด้วยอ่ะ
พูดขนาดนี้ก็ไม่ต้องถามว่าใครให้ละ
เสนอตัวขนาดนี้
เรียกว่าทุกคนก็ดีใจได้ของขวัญกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านอยากเล่นแบบพวกเรานะคะ ก็เล่นได้ไม่ยากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เราก็สามารถห่อของขวัญแบบประหลาดประหลาดได้นะ แต่ว่า
เฮ้ย
ต้องห่อแบบให้คนสนิทนะ
ห่อเน่าๆ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนเขาว่าเอา
กระทบนะกระทบนะ
แต่ว่านะคะเพื่อนๆนะคะอยากจะให้เราเกาะติดกระแสโซเชียลแบบไหนนะคะ หรือเจาะลึกไลฟ์สไตล์อะไรนะคะ ก็สามารถบอกมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แคนดี้ออนทีวี ค่ะ
หรือติชมรายการและพูดคุยกับพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซ่าเน็ตเวิร์ก ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และยังติดตามรายการดูย้อนหลังนะคะ ได้ที่ ซ่า ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม ค่ะ หรือว่า Facebook ซ่า Network ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่ Candy Candy แบบนี้ค่ะ กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ สามารถติดตามรายการของพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ทางช่องซ่าเน็ตเวิร์กกับรายการ Candy on ที วี สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ